สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือ NIA กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรืออว ได้ร่วมกับพันธมิตรนวัตกรรมไทย เปิดตัวโครงการเสือติดดาบ พร้อมกับการลงนามความร่วมมือ กลไกการส่งเสริมศักยภาพด้านนวัตกรรม เพิ่มเติมจากการสนับสนุนด้านการเงิน กับหน่วยงานชั้นนำของประเทศทั้งภาครัฐ สถาบันการศึกษา ภาคเอกชน และสมาคมธุรกิจจำนวน 15 หน่วยงาน เพื่อสร้างเครื่องมือช่วยเหลือและสนับสนุนผู้ประกอบการนวัตกรรม โดยให้การสนับสนุนธุรกิจจำนวน 7 ด้าน ครอบคลุมตลอดห่วงโซ่คุณค่าทั้งทางด้านการผลิต การบริหารจัดการและการขยายผลการเติบโตของนวัตกรรม โดยทางด้านดร.พันอาจชัยรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนกล่าวว่า NIA มีแนวทางในการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการมีความรู้ความสามารถด้านนวัตกรรม เพื่อเปลี่ยนจากผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME สู่ผู้ประกอบการฐานนวัตกรรม โดยเสือติดดาบจะเป็นหนึ่งในโครงการที่สนับสนุนธุรกิจนวัตกรรมของผู้ประกอบการไทย ทั้งทางด้านการผลิต การบริหารงานภายในและการบริหารจัดการธุรกิจ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญที่จะนำร่องในการสร้างแบรนด์ นวัตกรรมประเทศไทย หรือว่า Innovation Thailand ด้านการสร้างเครือข่ายของผู้ประกอบการและหน่วยงานพันธมิตร นอกจากนี้ค่ะ ทางด้านดร.กฤษภกาบุญเฟื่องในฐานะรองผู้อำนวยการด้านระบบนวัตกรรมท่านได้กล่าวนะคะว่า เสือติดดาบถือว่าเป็นกลไกการสนับสนุนรูปแบบใหม่ของทาง NIA ซึ่งทาง NIA ทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงผู้ประกอบการธุรกิจนวัตกรรม ที่มีความสามารถเปรียบเสมือนกับเสือ ให้เกิดการลับเขี้ยวเล็บจากการใช้บริการ และสิทธิพิเศษจากองค์ความรู้และเครื่องมือสนับสนุนในการพัฒนาธุรกิจนวัตกรรม ซึ่งก็เปรียบเสมือนการติดดาบให้กับผู้ประกอบการธุรกิจนวัตกรรม โดยมีการแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใน 7 ด้านบริการ ซึ่งก็ได้แก่กลุ่มการผลิต นั่นก็คือเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ โรงงานต้นแบบหรือว่า OEM และด้านมาตรฐานอุตสาหกรรม ส่วนกลุ่มที่2นะคะก็จะเป็นกลุ่มการบริหารงานภายใน ก็จะแบ่งออกเป็นด้านการเงินและการบัญชี ด้านการบริหารจัดการธุรกิจนวัตกรรม แผนธุรกิจการตลาดต่างๆ ส่วนในกลุ่มที่3ค่ะก็จะเป็นกลุ่มการขยายผลการเติบโตของธุรกิจ ก็มี 3 ด้านด้วยกันนั่นก็คือด้านกฎหมายธุรกิจและทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งถือว่ามีความสำคัญมากๆในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของด้านการบริหารจัดการโลจิสติกส์และด้านการค้าระหว่างประเทศนั่นเองค่ะ